สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับแม็กกรทัศน์นะครับผม
สวัสดีครับ ผมนัท ณัฐสิทธิ์ครับ
ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ Mint Magazine นะครับผมใน
คอลัมน์ Mint Hang Out นะครับผมแล้ววันนี้พวกเราก็มา
ครับผม
Hang Out ที่ไหนครับ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 นะครับผมที่ร้าน Co Go Round นะครับเป็นสไตล์จิ้มจุ่มแบบรางเลื่อนนะครับผมที่อยู่ในห้างนะฮะ
บอกเลยว่าใครที่เป็นแบบว่าแฟนคลับสายจิ้มจุ่มนี่คือไม่ต้องไปตามหาตามแหล่งชุมชนหรือพื้นที่ไหนครับ
Yes ครับ ครับ
ในห้างมีแล้วนะครับผมเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
ถูกต้องครับผม
7 เลยครับ
ใช่ครับแล้วก็บอกเลยว่าเป็นสินค้าสดใหม่แบบ local มากๆด้วยครับผมแล้วก็เราต้องมารอชิมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไป
ใช่ครับ ใช่ครับอยากรู้จริงว่าจะสดจะหอมจะแซ่บแค่ไหนนะครับ
ใช่ อยู่ข้างหน้าก็ได้กลิ่นหอมแล้วครับผมไปเราไปรอกินจิ้มจุ่มกันดีกว่าครับ
ขอไปดมกลิ่นใกล้ๆหน่อยแล้วกัน
จิ้มจุ่ม
เฮ้ย ไม่มีร้านจิ้มจุ่ม
ไปเข้าไปกันเลย
แหม
จิ้มจุ่ม
แร
ครับตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในร้าน
ง
Co Go Round แล้วนะครับผม
ครับ
หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จนะฮะเราก็ต้องมาเติมพลังกันนะครับน้องนัท
ใช่แล้วครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับเซตอะไรฮะ
เซ็ตคนจะรวยช่วยไม่ได้
ต้อง
บอกเลยว่าโอ้โหเต็มไปด้วยวัตถุดิบน่ากินทั้งนั้นเลยครับ
ครับ ถูกต้องคือตั้งแต่อยู่ในแม่น้ำอยู่ในทะเลเนอะตั้งแต่ซีฟู้ดจนถึงโหเนื้อวัวเนื้อหมูหมดเลยฮะ
ใช่แล้วคือต้องบอกเลยว่าวัตถุดิบเขาสดใหม่มากๆนะครับผมเพราะว่ามาจาก
ก็ครับ ใช่
local ingredient หมดเลย
ใช่ฮะยกตัวอย่างนะครับผมนี่หอยชักตีนจากสุราษฎร์นี
นี่
แล้วก็อยู่กับน้ำซุป signature ของร้านนี้นะครับ
ก็คือซุป
แจ่วฮ้อนฮะแจ่วฮ้อนที่ชอบกินอยู่แล้วปกติชอบกินไหม
ใช่ครับ ชอบครับ
ชอบกินแบบ feel นี้ครับผมจิ้มจุ่มขึ้นห้างนะฮะ
บอกเลยว่ากลิ่นนี่คือตีจมูกมาละ
อะไรยังไงนะ
กลิ่นแบบกลิ่นความหอม
หอมไหมหอมก็ต้องลองชิมมาเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าฮะน้องนัทอยากกินอะไรก่อน
หอมเลย ได้แล้วใช่ไหมครับ ได้เลยเหรอ นัทอยากกินแบบนี้ครับ
อันนี้เป็นสามชั้น ของโปรดน้องนัท
ชอบมันๆครับ
ครับมีน้ำซุปเยอะมากนะแต่ว่า signature ของที่นี่ก็คือแจ่วฮ้อนนะครับ
ยังไม่ได้ชิมครับดมกลิ่น
ระวังร้อนนะ ก็น้ำจิ้มมีเยอะมากๆนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราแนะนำน้ำจิ้มก่อนนะครับน้ำจิ้มของทางร้านก็มีเยอะเลยนะครับจะเป็นโคชูจังของเกาหลีนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับ ฟู้ด ได้
อันนี้เป็นอะไร
เต้าหู้ยี้ครับสับปะรดครับ
สับปะรดเปรี้ยวหวานถ้าน้องนัทจะไม่ผิดนะ
ใช่ ครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเรามากินจิ้มจุ่มนะครับผมเราจะขาดน้ำจิ้มแจ่วไม่ได้นะครับผมแบบมีแบบใส่ปลาร้าแล้วก็ไม่ใส่ปลาร้านะครับ
ครับ ใช่ครับ
บอกเลยว่าของเราต้องเป็นใส่ปลาร้าครับ
โอเคนัทขอกินอันเดียวเนี่ย
ได้ฮะสีคือแบบสีน่ากินมาก
ปลาร้าปลาร้าเนี่ยดมก่อนดมก่อน
ดมก่อนดมก่อน
แต่ว่าปกติทั้งสองคนก็คือกินปลาร้ากันได้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เรียกว่าคุ้นเคยครับ
ของแม็กอะเพิ่งมากินช่วงแบบเรียนมหาลัยแล้วครับแต่น้องนัทอะกินตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
อ๋อ ใช่มันแบบมีประวัตินิดนึ
เราก่อนเล่าก่อน ครับ
ตอนเด็กๆช่วงที่อยู่อนุบาลอะไรเงี้ยครับนะเวลาทานข้าวอาหารกลางวันที่โรงเรียนเป็นอะไรไม่รู้คือแบบไม่ว่าจะทานอะไรก็ตามพอทานเสร็จเราจะอ้วกออกมาแล้วเราก็งงว่าตัวเองเป็นอะไรจนวันหนึ่งคุณครูประจำชั้นก็เหมือนซื้อส้มตำปูปลาร้ามาครับ25
ครับ
บาทแล้วเขาก็แบบว่าก็เอามาให้เรากินแทนเป็นอาหารกลางวันเนี้ยเพราะแบบกลัวเราอ้วกเขาบอกว่าทานเผ็ดเผื่อจะช่วยแบบให้มันไม่ปวดหัวช่วยอะไรแล้วหลังจากได้ทานก็คือไม่อ้วกอีกเลยครับผมตอนแรกทานฟรีหลังๆก็คือต้องเตรียมมาวันละ5
ครับ
บาทครับออกให้ครูแล้วอีก20เดี๋ยวครูจ่ายให้
ครับ น่ารักน่ารักมาเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า
อืม
เป็นไงครับ เพื่อนครับ เราจะขาดฉากนี้ไปไม่ได้นะครับแต่นี่เปื้อนจริงเปื้อนจริงแล้วก็เราอยู่ร้านโคโกราวนะครับผมจริงครับเราต้องทานเนื้อวัว
บอกเลยว่าน้ำจิ้มเขาแซ่บมากครับ
นุ่มมาก
อืม ใช่
น้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมากครับเนื้อวัวอร่อยมาก
ใช
หอม่นุ่ม จริงๆชิมน้ำซุปก่อน
อุ้ยอยากชิมด้วยขอชิมนะ
แซ่บ แซ่บไหม จริงๆนอกจากน้ำซุปแจ่วฮ้อนนะครับผมตะกี้ได้สอบถามมานะมีซุปก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
น้ำซุป ก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็มีต้มยำมันกุ้งครับผม
มันกุ้ง ใช่ครับของชอบทั้งนั้นเลยเวลาต้มซีฟู้ดนี่คือต้องรีบเอาขึ้นนะครับเพราะว่ามันสุก
แล้วเห็ดนี่สุกเร็ว
เห็ดนี่ ต้องทิ้งไว้สักแป๊บนึง เขาบอกก่อนนะครับว่าชุดนี้นะครับ999 บาทนะฮะมาได้หลายท่านเลยนะครับ
ใช่ครับนี่แม่ชิม
ครับ ได้ครับ
อยากได้ชิมเห็ด
โอเค ชอบครับชอบครับ
นี่นะเอามือนั้นลองเลยกันครับ
ไม่เอา เนื้อปลาสุกแล้วนะครับน้องนัท
นั่นก็มีเนื้อหมูให้เหมือนกันนะครับสุกแล้วเหมือนกันด้วย
<laughs> ครับนี่เรามากินซีฟู้ดกันเราก็ต้องลองชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับมาเดี๋ยวเราให้น้องนัทลองชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดดูนะสีเขียวแบบน่าทานมาก
ทำเดียวหมดเลยนะ
หมดเลย เป็นไงบ้าง
อร่อยทั้งเนื้อปลาทั้งน้ำจิ้มเลยครับจิ้มซีฟู้ดก็คือแบบใครที่กลัวน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่แซ่บก็คือไม่ต้องห่วงครับแซ่บมาก
ได้ แซ่บ ครับนี่อยากลองกับน้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วแจ่วแบบไม่ใส่ปลาร้าเหรอครับ
ใช่ นี่ใช่ครับ
โอเค ลองรอนะ ไม่ใส่ปลาร้า
อร่อยมาก อร่อยมากรสชาติแซ่บมากนะแล้วก็แบบมีกลิ่นกระเทียมมีอะไรอย่างเงี้ยอร่อยจริงๆอร่อยมากเลยน้ำจิ้มแจ่วที่นี่เข้มข้นมากแล้วก็บอกร้านนี้นะครับน้ำซุป signature คือแจ่วฮ้อนใช่ไหมแต่ว่าปกติเราเวลาเราไปกินจิ้มจุ่มอ่ะเราก็ต้องกินกับมีคอหมูย่างป่ะ
ครับ อาหารว่างต่างๆอาหารทานเล่น
ส้มตำอาหารแบบ ที่นี่มีหมด
ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ข้าวผัดสามเกลอข้าวหมูย่างส้มตำ
ครับ ต้อง
ก็คือแล้วก็มีอีกเยอะแยะเลยนะครับผม
นี่ครับปกติเวลาที่จะทานอาหาร feel นี้เราก็ต้องมีข้าวผัดกระเทียมเนอะแต่อันนี้จะเป็นของที่นี่ครับข้าวผัดสามเกลอ signature ของที่นี่เลยนะครับอันนี้เรานักกินไม่ได้นะเพราะนะ ในส่วนผสมของ
เห็นไหมดูน่ากินเหรอ
อร่อยมาก เข้มข้นมากกลิ่นกระเทียมคือหอมมากรากผักชีหอมมาก น้องนัทส้มตำปูปลาร้ามาครับผมน่ากินมาก
ครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันครับว่าส้มตำปูปลาร้าที่โคโกรานี่จะแซ่บขนาดไหน
ครับ นะ
กรอบแซ่บหอมครับ
โอ้ยสดชื่นมากนะ
กรอบ
อร่อยมากเดี๋ยวแม็กจะทายนะครับว่าน้องนัทชอบน้ำจิ้มอะไรมากที่สุด แจ่วปลาร้าครับ
ครับใช่ครับชอบ
จริงเหรอ
ชอบคือลังเลด้วยเพราะว่าตอนนี้มันอร่อยหมดแล้วมันก็ชอบหลายอย่างแต่ว่าพี่แม็กบอกแจ่วปลาร้ามาก็เราก็รู้สึกว่าก็ใช่ครับหลังจากที่ทานก็รู้สึกว่าแบบ
อร่อยหมด ใช่ ครับ
ใช่มั่นใจเลยขอตอบพี่แม็กชอบสับปะรดครับ
ชอบสับปะรดแต่ว่าแจ่วที่ไม่ใส่ปลาร้าก็ชอบ ซีฟู้ดก็ชอบ
ก็เหมือนกันแหละ
ชอบหลายอย่างแต่ไม่หลายใจนะครับ
งั้นพี่แม็กชอบ ครับผมถ้างั้นก็พวกเราสองคนขอตัวลาไปมัมๆกันต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากเราทานเสร็จแล้วเรามีทำอะไรต่อครับพี่แม็ก
ครับ ครับผม ครับ เติมพลังเสร็จแล้วแล้วก็ไปถ่ายรูป Fashion ต่อนะครับต้องเติมพลังก่อนครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ
น้ำจิ้มเดี๋ยวหกเลอะเสื้อ
น้ำพริกเยอะมาก
อุ้ยโอ้